ถ้าไม่ต้มมันก็แข็งกระด้าง ถ้าแช่น้ำอย่างเดียวมันจะกระด้าง
หอม ใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นหอม
เลี้ยง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครัวเล็กมาก
เจ้อ๊อดส่งฮือกล้วยให้ชิม
ครัวหล่น
เมนูนี้จะผัดหนังหมู
ใส่หือกล้วย
โอ้ ชิมนี่ถือนี่ยังร้อนๆอยู่เลย
อร่อยนะ ใช่ก็ต้อง
อร่อยมาก
อ๋อเราต้องต้มทุกอย่างเลยหนังหมูต้มหมด
เจ้อ๊อดใช้ของดีอ่ะ เดี๋ยวก่อน
ของเยาวราชอ่ะเนี่ย
ป้าแดงเกษียณรับพนักงานใหม่เหรอสองคนข้างหลังอ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ไหวค่าตัวแพง
<laughs>
<laughs> นี่
โอ้พริกแกงแม่อาริยามาส่งแล้ว
อะไรนะ อ่ะ
ก็ถ้าเมื่อจำได้ก็ ไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วนะ ถ้าใคร ยังไม่ดูเจ้อ๊อดออนทัวร์ ไปนะมวกเหล็กปากช่องนะตอนนั้นเนาะไปเที่ยวด้วยกันมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ต้องเรียกตัวมาด่วนเพราะว่า
เขาก็ทำงานห
มีเมนูพิเศษ
ยุดแค่เสาร์อาทิตย์คนนี้
ตอนนี้อยากจะ
แล้วพักนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยจะหยุดต้องไปคุมสอบอะไรกัน
มีคุมสอบไปเป็นกรรมการคุมสอบ
ลูกแม่ค้าเนาะก็อย่างนี้แหละ
อะไรหาเงินได้ก็
แต่ก็ส่งให้เรียนจบปริญญาสองคนเลยไม่ได้
ทำหมด จ้ะ
แน่เลี้ยงลูกดีไม่ดีดูตัวดิ <laughs> ลูกแม่ค้าดูตัวดิ
ที่ FC ถามบอกว่า จอสาวๆเป็นยังไงเหมือนไหมเหมือนตอนสาวๆ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนยังไง ลูกก็ต้องเหมือนแม่
ไม่เหมือนไม่มีคนบอกว่าเหมือนเว้ยลองเอากุ้งสดในนู้นให้แม่
แล้วทำยังไงให้ลูกไม่เหมือนตัวเอง
เหมือนคนข้างบ้าน
<laughs>
จานเหมือนคนข้างบ้าน
แต่ ผิวพรรณเนี่ยเหมือน
ใช่
ผิวพรรณเนี่ยอย่างนี้แหละ
ตอนเล็กๆกินแต่ไก่ทอดทุกวันแล้วก็เลยอ้วนเลยไหม
ตัวเองเลี้ยงไม่ดีเอง
ไม่หรอกป้าเขาเลี้ยงอยู่บ้านเดียวกันแต่ออนมาขายของไง
<laughs> เอา
เขาก็ง่ายๆข้าวเหนียวไก่ทอด หมูย่างทุกวัน
ทุกวันนี้ไม่กินแล้วเพราะตอนเด็กกินเยอะแล้ว
<laughs>
<laughs> ตอนเด็กกินจนเบื่อ ลูกไม่มาก็นินทาคนอื่นลูกมาก็นินทาลูกนะ
ไปมหาลัยเขาโอ้ยเนี่ยเหรอแม่ตุ๊กตาเหรอ จะบอกทำไมแม่สวยกับลูกเขาว่างี้นะ ถามดีเนี่ย
เมื่อกี้เห็นเขาหันมาทำหน้าไหม
แต่ขาวกว่านะขาวกว่าดูขาว ขาวกว่าขนาดขี่มอเตอร์ไซค์นะ
แล้วก็ลูกเขยก็คือคนที่
ดูเด่น
ทำกะปิใช่ไหมแล้วก็เอาพวกสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่
<laughs> มือเลอะไข่
อันนี้เขาทำกับข้าวเก่ง
ที่เจ๊อ๊อดพูดนะกะปิอันนี้ลูกเขย
ว่าเขาทำกับข้าวเก่ง
ผลิตภัณฑ์รับรองคุณภาพโดยลูกเขยเจ๊อ๊อดเองเนี่ยคนนี้แหละคนนี้
ว่าเขา
จากทำจากเคยตาดำ
กะปิเคยตาดำอ่ะไหนๆเจ้าตัวมาแล้ว
มันเป็น
กะปิเจ๊อ๊อดเป็นไงเป็นมายังไง
กะปิที่ อยู่แถบ ชายฝั่งแถวบ้านแถวคลองโคนฮะ
ฮะ
เป็นจะเป็นทะเลโคลนไม่มีทรายไม่มีทรายกบ
ฮะ
เป็นป่าชายเลน
มันก็เป็นตัวเคยใช่ไหมเคย
ใช่ เล็กๆตัว จะเป็นเคยตาดำล้วนๆที่มาทำกะปิจะมีหลายเกรด ถ้าเกรดรองมาหน่อยก็จะเป็น เขาจะไม่เรียกเคยครับมันจะตัวใหญ่กว่าเคยหน่อย
ครับ
มันก็จะมีเปลือกมันก็จะความละเอียดมันจะต่าง
ก็คือมาบอกว่าเป็นเคยแต่จริงๆมันเป็นตัวอื่นที่คล้ายๆเคย
บางทีเขาก็เอามาผสมกัน ใช่มันจะใหญ่กว่า
มันจะตัวใหญ่กว่ามันก็จะถูกแล้วก็เพิ่มปริมาณ
มันก็จะ มีเปลือกมันจะมีแข็งมันจะ นี่ก็ เคยตาดำส่วนใหญ่มันจะมีน้อยมันหายาก
ฮะ ฮะ
เขาก็จะเอามาผสมกับเคยตาดำมันก็แล้วแต่มันก็มีหลายเกรด
อืม ฮะ
แต่ถ้าเคยตาดำล้วนๆมันก็คือ อย่างดีเลย
อย่างดีเลยก็คือของเรานี่แหละกะปิของเรานี่แหละ
ถ้าเกิดอย่างผสมก็จะอีกราคาหนึ่งก็อีกเกรดหนึ่ง
วันนี้ก็เลยมาทำข้าวคลุกกะปิ
ครับ
แล้วก็จะใช้นี่แหละกะปิเคยตาดำของเรานี่แหละ
เป็นเคยตาดำที่ได้มาจากคลองโคนเลยไม่มีที่อื่นมา
ก็เขาอยู่ทะเลอะนะเขาก็ต้อง
งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไปที่เป็นข้าวคลุกกะปิ ว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไง หรือบางคนดูคลิปเนี้ย ก็จะไม่ได้กินและข้าวคลุกกะปิอะดิคันนี้
<laughs>
เพราะว่าพอคลิปออกนี่มันก็ทำเสร็จไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ ลองคอมเมนต์มาแต่ว่าจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปผัดหนังหมู
หนังหมู
<laughs> ไปเรื่องเคยแล้ว
วันนี้ไม่ใส่ผักเลยล้วนเลยใส่แต่ต้นหอมขึ้นช่าย
คนชอบนะใช่ไหม FC ร้องขอให้ผัด
ใส่ผักกาดขาวแล้วน้ำมันเยอะ
วันนี้ก็จะไม่ใส่ผักกาดขาวผัดแบบนี้
เพียวๆเลยเนี่ย
เพียวๆ
โลละ 100นะแล้วก็มาต้มเองอะไรเอง
ใช่ เพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วที่ ผัดแบบนี้ไปเอ้ยครั้งที่แล้วเราผัดเราใส่อะไรนะสามชั้นเหรอหรือไง
ใช่ พอ นะ
ได้
นิดนะมันอร่อย
อันนี้เราใส่กุ้งใส่ฮื้อกล้วย แล้วก็หนังหมู เจ้อ๊อดก็ผัดแบบสไตล์จีนเนาะ ไม่ได้เป็นผัดเผ็ดผัดอะไร
ไม่มีเผ็ดหรอก
ว่าแต่น่ากินอ่ะดูผัดแล้วมันเด้งอ่ะมันเด้งเด้งเด้ง
ใช่ต้มเองอ่ะ ถ้าไม่ต้มมันก็แข็งกระด้างถ้าแช่น้ำอย่างเดียวมันจะกระด้าง
แช่น้ำเราไปต้ม ขึ้นช่ายมา หอม ใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นหอม หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
อันนี้เสร็จแล้ว เพราะทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วไง
ใช่ เสร็จเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเจ้อ๊อดก็จะตักใส่ถาดเนาะ
ใช่นี่อภินันทนาการจากคุณหมออาจารย์ต้อย
เมื่อกี้พูดถึง เขาเรียกว่า
ปีนขึ้นไปเก็บมาให้กระลิงปิง
ตะลิงปิงซึ่งเดี๋ยวมันจะมาเป็นเมนู
ขอ
ข้าวคลุกกะปิเนาะ
เคียง ใช่ข้างอะไรของเคียงข้างหรือข้างเคียง
งั้นก็แปลว่าใส่ทั้งมะม่วงทั้งตะลิงปิงไง ใช่ไหม
ใส่ก็ใช่อย่างละหน่อยให้
ใช่ใช่ คุณไปติดตามคลิปนะ
แล้วเขาบอกกระลิงปิงอร่อยกว่า
เมื่อกี้พูดถึงเคยตาดำนี่ เมื่อกี้สัมภาษณ์นี่ กะปิคลองโคน100 เดียวเนาะเจ้อ
100 เดียวจ้ะ
100 เดียว100 เดียว
มาเองขาย100 เดียวแล้วก็
เจ้อ๊อดกะปิคลองโคน
ชั่งเองด้วยเต็มกิโลรับรอง
ถ้าเขาให้ส่งยังไงกติกาการส่ง
ส่งก็แล้วแต่ระยะทางเขาเก็บเท่าไหร่ก็จ่าย
หมายถึงว่ากล่องนึงเราก็ส่งไหมถ้าเขาสั่งอ่ะ
ค่าส่ง ฮะ
กล่องนึงส่งไหม
ส่งแต่โอ๊ยแต่มันแพงลูก
ค่าส่งมันมากกว่า
ใช่ออสยังบอกเลยบอกลูกค้ามันแพงนะค่าส่งอ่ะมันน้อยอ่ะ
ใช่ เราก็คือคุยให้รู้ก่อนว่าเอ้ย เอ้าพอกันแล้วกะปิราคากล่องนี้
ต้องเต็มใจอ่ะรับได้ก็ส่งได้
100แต่ค่าส่ง <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นแพงกว่า ก็ไหนๆซื้อแล้วมันเก็บได้ใช่ไหม
นี่ ไอ้นี่ ตะหลิวไปไหนอ่ะ
มันเก็บได้ใช่ไหมกะปิเนี่ย
อยู่ตรงนั้นอ่ะเออ
เก็บได้นานไหม
อ๋อ
เป็นปีเนาะ
เอาเทไปดิหยอดแหวนน้ำมันน้อยๆนะพอแล้วนะเออนั่นแหละ
สมมติว่าอยู่ไกลอยู่อะไรจะเอามา3 กระปุก มันจะได้ส่งคุ้ม
ก็หยอดไป
แล้วก็ เพราะถ้าคนชอบทานกะปิทำน้ำพริกกะปิบ่อยๆอย่างเงี้ย หรือว่าทำแกงนู่นแกงนี่ทำเองอ่ะเข้าเครื่องกะปิเนี่ยจะอร่อยมาก แล้วก็ ข้างหน้านี่ก็นี่ฮะปลาหมึกเจ้อ๊อดเขาเอามาทอดขายนะ ทอดขายก็ถุงละ60 บาทสมมติว่าถ้าซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ย ซื้อแบบเนี้ยเอากลับไปทอดบ้านขีดละเท่าไหร่นะเจ้อ๊อด
75จ้ะ
ขีดละ70
ตอนเบาโลนะตาไม่มี
อันนี้ 70เท่าไหร่นะ
เขี้ยวไม่มีเอาออกแล้วขีดละ 75 บาท
นี่ 75 FC คงได้ยินแหละ
เขาแกะตาหมดเลยเขาแกะตาแกะ เขี้ยวอะไรออกหมด
เป็นปลาหมึกพิการ
ใช่ไม่มีตาตาบอด
กลายเป็นปลาหมึกพิการ
ตาบอดตาบอด
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพนี่เหมือนเดิมไม่ต้องบรรยายสรรพคุณฮะ
ของหมอจ้ะ
แล้วก็
คน
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอ่ย โอ้เดี๋ยวนี้เจ้อ๊อดผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นทุกวัน
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้อะหมอ อะไร อะไรอร่อยก็อยากแบ่งปันให้คนอื่น <laughs> จานว่าอะไรอร่อยก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นแต่ตัวเองเหนื่อยเหนื่อย
พนักงานเกษียณไปคนด้วย
<laughs> ใช่ แดงทนไม่ดับไม่ไหวแล้ว แต่ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วถ้าคนนะมันไม่ได้อะไรหนักหนาหรอก
รู้จักเขาเรียกว่า รู้จักการวางแผน
คนต้องสู้งาน เพราะเราสู้มาตั้งแต่เล็ก
โดโด้เขาจะพูดไงต้องรู้จักการวางแผน
ใช่ใช่
กรอกไข่อยู่ข้างๆก็คือเดี๋ยวจะเป็นเมนูข้าวคลุกกะปินะฮะ
ใช่
อันนี้จะอร่อยกว่าปกติเพราะว่าเอาลูกเขยมาทำ
<laughs>
เอาลูกสาวมาหั่น เพื่อนก็ติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ผัดหนังหมู
ผัดหนังหมูอะ
ได้ความรู้เกี่ยวกับการผัดหนังหมูอะไรมั่งวะเนี่ยคือจริงๆที่ผมไม่พูดอะไรมากเพราะว่าเคยมีคลิปแล้ว
มีแล้วเดี๋ยว
มีคลิปว่าวิธีทำ
FC จะเบื่ออะไรอาจารย์ถ่ายแต่จะออส
ใช่แต่ว่าเราก็ถ่ายไปแหละเพราะว่าบางคนบอกว่าไปถ่ายเจ้อ๊อด ไม่ได้ดูสูตรกับข้าวดูเราคุยกัน
ถนัดคุย
ถ้าหลัดคุยคลิปนี้ก็จะขึ้นว่าเปิดตัวลูกเขยลูกสาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยมัน
เจ้อ๊อดนี่
แหม
ฮะว่าไงนะ
ดูอาจารย์ตลอดเหมือนกัน
ใช่เนี่ย FC ตัวยงใช่ไหม FC ตัวยง อันนี้ไปเที่ยวไหนนี่ฮะ
ไปนานมากเลยอ่ะ
เห็นไหมยังไม่จบเลยนะน่านอ่ะ ถนนเลข3อยู่ตอนนี้
โหไปลำบากไกลด้วยเนาะ
ไม่ฮะเราก็ไปเรื่อยๆ ผมไป2 วันถึงนะ ใครเห็นผมไปอย่างนู้นอย่างนี้นะผมก็ไป2
อาจารย์นะไม่เคยไกลหรอก
วันถึงอ่ะ
อาจารย์นะไม่เคยไกลหรอกค่ะขอบอก
นี่คือถ้าไปกับคุณตั๊กกับโดโด้ก็ไม่ค่อยสมบุกสมบันนะ ถ้าผมไปกับพวกคุณตูไปอะไรเงี้ยโอ้ยจะลุยไปกลางเต็นท์
เฮลไงไปตัวคนเดียวเฮลไง
ตอนนี้ คือจริงๆอ่ะ
ซ่าได้ซ่าได้
จริงๆคนเขาไปอ่ะเขาก็จะขึ้นไปหาที่พักอยู่ข้างบนใช่ไหม แต่ความที่เรามี FC ไง FC ช่องก็อยู่ริมแม่น้ำน่าน อยู่ดอยภูซางถ้าหนูจะไปบอกนะเดี๋ยวโทรไปบอกให้ที่พัก ที่บ้านดอยภูซางที่ดูอ่ะเห็นไหม นั่นแหละ สบาย แล้วเขาก็ ไม่ได้รับคน walk in นะ ที่ผมไปอ่ะถ้าเกิดไม่รู้จักอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับ งั้นคลิปหนังหมูคงประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเจอกันคลิปต่อไปครับเจ้อ๊อด
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
สวัสดีครับหนุ่มๆสาวๆสวัสดีครับ
ดีจ้าหนุ่มๆสาวๆแล้วไข่
ผัดหนังหมู แล้ววันนี้เจ้อ๊อดก็ยังมีพะแนง เขียวหวานปลากายไก่
บางเอาไฟเสียบให้ดี เส้นเนี้ย
มะเขือยาว
เสียบ อันนู้นอันสอง อันนี้อันล่างหน่อย
มีเปิดไฟเสริมนะ